ตั้งกายให้ตรงๆ ทำความรู้สึกให้รู้ตัวทั่วพร้อม ทำความรู้สึกกับกาย ให้รู้กาย รู้เฉยๆ รู้แล้วก็วางเฉย ดูกาย เมื่อรู้กายชัดแล้วเนี่ย วางทุกที่ การนั่งการวาง การวางขาวางแขนวางอะไรก็วางให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่มันถนัดนั่นแหละ แล้วก็วางเฉยมันซะ เมื่อวางมันว่างแล้วเนี่ย เราวางมันแล้วแล้วก็กำหนดรู้สติกำหนดรู้ ตามลมหายใจเข้าออก พูดทุกวันนั่นแหละ เพราะว่า พวกเรานี่ พูดเท่าไรก็ยังจำไม่ได้ เพราะมันจำไม่เป็น ความจำมันเป็นสัญญา แต่รู้แล้ววาง ไม่มีสัญญา เพียงแต่รู้ ตามที่กำหนดเท่านั้น คือไม่มีสัญญา ถ้ามีสัญญาไม่ใช่ อืม เราต้องกำหนดรู้ เป็นธรรมชาติจริงๆไม่ใช่อาจจะเอาจำเอาสัญญา มาจำว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อืม มันมันไม่ใช่อย่างนั้น มันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นการกำหนดรู้ คือสมาธิคือความตั้งใจมั่นตั้งใจรู้ มันเพียรตั้งมั่นรู้ ด้วยการกำหนดสติรู้เนี่ย มันไม่ใช่กับมันพูดแล้วมันง่ายๆแต่ว่ามันทำยาก สำหรับผู้ความเพียรน้อย น้อยยังไม่พอ ยังมีโลภในความเพียรอีก โลภในความเพียร การโลภในความเพียรเป็นอย่างไร การโลภในความเพียรเป็นยังไง นี่จะหาว่าหลวงตาเนี่ย จะไม่เข้าใจ เมื่อความเพียรเกิดขึ้นแล้ว ความเพียรเกิดขึ้นแก่เรา เวทนาก็เกิด เวทนานี่คือเหตุแห่งทุกข์ของความเพียร อันนี้ฟังให้ดี เวทนาเกิดขึ้นเพราะความเพียร เพราะเวทนาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อความเพียรเกิดขึ้นเวทนาก็มีเหตุ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเกิดแต่เหตุ ท่านจะมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้มีกำลังแค่ไหน จะเหนือจะเหนือ เวทนารูปหรือไม่ ท่านต้องให้ผ่านเวทนารูปให้ได้ ด้วยการกำหนดรู้ตั้งมั่นด้วยสติ การลึกรู้ การตั้งใจมั่นรู้ให้เข้าใจรู้ รู้อยู่ที่ปัจจุบัน การจะได้การจะสู้เวทนาหรือการจะละเวทนาได้นั้นไม่ใช่ของง่าย เพราะเวทนานั้นเป็นด่านแรกของนามรูป ของนามของนามรูป สัญญาเป็นครั้งที่สอง สังขารเป็นอันที่สาม วิญญาณเป็นอันที่สี่อันนี้คือนามรูป นามที่อาศัยรูปเกิดเรียกว่ารูปขันธ์ รูปขันธ์ในขันธ์รูป รูปขันธ์ในขันธ์รูป นามสี่ตรงนี้ อาศัยรูปเป็นที่เกิด แต่ท่าน ไม่สามารถทรงนามได้ ทรงนามธาตุได้ ท่านจะไม่พ้นนาม อันนี้คือเหตุปัจจัยที่ท่านจะ ไปไม่ได้ การทรงนามนั้นน่ะสติทรงรู้ลมหายใจเข้าออก ก็คือ นามทรงนามสตินั้นน่ะกำหนดรู้นั้นน่ะ รู้นั้นน่ะไม่มีตัวตน เป็นนาม ไม่ใช่ว่าเกิดจากรูปเกิดจากรูปนี่แหละแต่เกิดจากความว่างของรูปต่างหาก ท่านวางรูปมากเท่าไหร่ สติของท่านยังมากเท่านั้นมีกำลังมากเท่านั้น เพราะฉะนั้น การกำหนดรู้จึงมีเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยอะไร มีเหตุปัจจัย ต่อเวทนา เวทนา จะห้ำหันกับเวทนา เวทนาสติห้ำกันกับเวทนารูป ท่านจะ มีความเพียรในเวทนา ของเวทนาคือการกำหนดรู้ ในเวทนา นามรูปคือลมหายใจเข้าออกได้แค่ไหน เวทนากายของท่าน เป็นเงาตามตัว เวทนานั้นก็จะมีกำลังมากขึ้น มีกำลังมากเพราะอะไร กำลังของเวทนานั้น มีทั้ง รูปขันธ์และนามขันธ์และธาตุขันธ์ ดินน้ำไฟลม จะเกิดขึ้น เป็นขบวนการของเวทนา เวทนาสติสมาธิตั้งมั่น อยู่ใน ธาตุอันเกิดดับที่ตั้งมั่นที่ปัจจุบันจะมีกำลังแค่ไหนอันนี้ เป็นกำลังที่ท่านจะ ทรงดูทรงรู้ให้เข้าใจว่า ท่านจะมีกำลังแค่ไหน ที่ตั้งมั่นเป็น เขาว่าเป็นฐาน เป็นฐานแห่ง การกำหนดรู้เหมือนปืนใหญ่เลยนะ ยิงจาก ยิงจากรูป ไปตกอยู่นี่ไปตกอยู่ข้างใน ข้างในแห่ง ในระหว่างกลาง เป็นมัชฌิมาธิปฏิปทาในระหว่างกลาง ของ ของความรู้สึกอ่า อ่า แล้วมันไปกระจายที่นั่น แรง แรง แรงดันแห่ง แห่งระเบิดน่ะเห็นแรงดันแห่งแห่งอาวุธไปไป ไปแตกกระจายที่นั่นก็ว่าแตกกระจายของและอาวุธนั้นก็คือสัมปชัญญะ จะมีกำลังกระจายได้แค่ไหน ก็เพราะว่าอาวุธตัวนี้กำหนดรู้เข้าไปให้มีกำลังมากเท่านั้นแหละ อันนี้เนี่ย ถ้าท่านมีกำลังมาก ในกระบวนการของอาวุธเนี่ยท่านกำหนดรู้เข้าไปมากเท่าไหร่เวทนานั้นสู้ไม่ได้ เวทนานั้นก็จะค่อยเบาลงเบาลง ธาตุอะไรที่เข้ามาช่วยเข้ามาช่วยในเวทนา ไม่สนจะมีดินน้ำไฟลม ในความหนักในความเบาอะไรก็แล้วแต่ ไม่สน เราจะ ประกอบด้วย ปืนใหญ่คือกำหนดรู้ ให้มี ให้มีสัมปชัญญะคือแรงแรงดันเข้าไป ให้มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละท่านจึงจะสู้รูปนามหรือนามรูปได้ ในรูปได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยการเรียนรู้เนี่ย หาจึงหาอุบายหลายๆอุบาย เข้าไป กำกับ กำกับ ทำความเห็นให้ถูกทำความเห็นให้ แยบคาย ทำความเข้าใจให้เกิดขึ้น ให้ท่านเหล่านั้นทุกท่านนั้นได้เข้าใจว่า เหตุและปัจจัยของ รูปและนามนั้นน่ะ และสมาธิสมาธิปัญญานั้นน่ะ จะห้ำหันเข้าไป จะห้ำหันเข้าไปสู่ ความปกติได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ให้ท่านเข้าใจให้ท่านกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกมีสติ มีสมาธิตั้งมั่น ให้ท่านเข้าใจคำว่ารอบ ปัจจุบันรอบ ไม่ให้มีอดีตเกิดขึ้น ในรอบนั้นมีแต่รู้เท่านั้น ลมดับ ลมดับ ลมดับว่างเกิดท่านทรงว่างวางลม อันนี้คือปัจจุบันปัจจุบันของรู้ไง ลมดับละว่างคือละละอดีต ละรู้ลมเข้าออก พอละลมปั๊บลมดับปั๊บละลมทันที เพื่อไปทรงว่าง สติท่านต้องไว ไวมากทรงว่างลมเกิด ละว่างทรงลม ลมดับละลมทรงว่าง ว่างลมเกิดละว่างทรงลม การปล่อยวางการรู้ในสองระดับนี้เป็นรู้รูปกับรู้นาม คือรู้กับว่าง ความรอบของท่านจะรอบได้แค่ไหนมีกำลังแค่ไหนอยู่ที่สติและสัมปชัญญะ ของท่านเมื่อท่านรอบแล้วอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลย ความคิดความปรุงแต่งไม่มี มีแต่รู้ มีแต่ลมเนี่ยมีแต่รู้ลม มีแต่ลมรู้ อ่าเข้าออกเข้าออกเข้าออกรู้รอบลมก็รู้ว่างก็รู้รู้รอบทั้งลมทั้งว่างเป็นปัจจุบันไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต อดีตคืออะไร ถ้าท่าน รู้ไม่ทัน รู้ไม่รอบ คำว่าอดีตนั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นปัจจุบันทันที อดีตก็คือสัญญา ปัจจุบันก็คือรู้ รู้รอบอยู่ตรงนั้น ถ้ารอบไม่รอบ อดีตก็คือสัญญา สัญญาที่วางไปมันจะเกิดขึ้น เมื่อท่านไม่วางอดีตสัญญาเกิดขึ้น ถ้าท่านมีสัญญาเกิดขึ้นท่านละสัญญาไม่ได้เวทนาก็เกิดขึ้น ถ้าเวทนา ท่านรู้เวทนาไม่ทันท่านเข้าไปสู่เวทนา เป็นอะไร เป็นตัณหาสองตัวสามตัวไม่ได้ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนี่ ท่านจะมั่วไปหมดเลย เพราะฉะนั้น คำว่า คำว่าปัจจุบันนั้นก็คือความรอบในปัจจุบันนั่นเองความรอบของสติรู้นั่นเอง ถ้าไม่รอบแสดงว่ามีอะไรเกิดขึ้นเรียกว่าไม่รอบแล้วไม่มีปัจจุบันแล้วเสียปัจจุบันไปแล้วเสียลูกไปแล้วอืม ถ้าท่านตามลูกบอลทัน ท่านก็มาท่านก็ได้ ทรงท่านก็ได้ครองลูกบอลแต่ท่านเสียลูกบอลแสดงว่า ท่านเสียลูกแล้วท่านเสียรู้แล้ว ยังไงอย่างนั้นเลย เพราะนั้นน่ะท่านต้องเข้าใจเข้าใจคำว่า กำหนดรู้ และเข้าใจว่า ความตั้งใจมั่นรู้ และเข้าใจคำว่าสัมปชัญญะ รู้ภายใน รู้รอบรอบรู้ภายใน และรู้ยิ่งกว่านั้นก็คือ รู้รูป อ่า รู้เวทนารูปเวทนารูปว่างหรือเปล่า เวทนารูปของ ของรูปภายนอกว่างหรือเปล่าดับหรือเปล่า เวทนาอยู่ในเวทนานั้นว่างหรือเปล่า รู้หรือเปล่าตั้งมั่นที่ปัจจุบันหรือเปล่า ความไม่เปล่านั้นน่ะความไม่ตั้งมั่นนั้นน่ะมันเป็นยังไง มันไม่รอบได้ยังไง ท่านจะรู้เอง อันนี้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าท่านตั้งมั่นได้ รอบได้ ท่านจะเริ่มสบายแล้วจะเข้าสู่เอกตาสบายสบายสบาย อืมมันมีความคิดปรุงแต่งสบายแล้วท่านเข้าจะเริ่มจะเข้าสู่วิปัสสนาได้แล้ว ปัสนาเบื้องต้นก็คือปัสนาสติ ปัสนาสมาธิปัสนาปัญญาคือตั้งมั่นอยู่ในความรอบของปัจจุบันนั่นก็คือ วิปัสสนา ความรอบเบื้องต้น ถ้าวางวิปัสสนานี้วางปัจจุบันวางความรอบนี้จึงจะเป็นวิปัสสนา รูปและนาม ต่อไปข้างหน้า รูปนามวิปัสสนาแล้วก็เป็นนามรูปนามรูปของธาตุหรือธาตุนามนามของรูปต่อไป นะ มันมีหลายขยักเพราะฉะนั้นเราต้องเอานี่ก่อนเราไม่รอบเรายังคิดปรุงแต่งอยู่เราจะไปไหนไม่ได้ เราจะ อยู่ที่ปัจจุบันเอาตรงสังขารทำงานไม่ได้ดับ นิ่งอยู่รู้อยู่เพราะสติสมาธิ ความรอบในปัจจุบันของสติสมาธิสมาธิเท่านั้นอันนี้คือเหตุปัจจัยที่หลวงตาเป็นห่วงพวกท่าน ให้ท่านอยู่ตั้งมั่นที่ปัจจุบันให้ได้ ถ้าอย่างนั้นวิปัสสนาไม่ได้ มีแต่วิปัสสนึกเนี่ย อันนี้ขอบอกไว้ เพราะฉะนั้น เราต้องตั้งมั่นจริงๆเอา หลวงตาพูดแค่นี้ก่อน ขอให้ตั้งมั่น ตั้งใจ ให้ท่านดูดีๆอันนี้ผู้ที่เข้าสู่เอกตาอุเบกขาผู้ทรงผู้แล คือให้ท่านรู้ดีๆว่า เวทนา เวทนาสองเวทนา เวทนารูป เวทนารูป กับเวทนานาม คือใจ อันนี้พูดเรื่องใจก่อน พูดเรื่องใจก่อน เวทนารูปกับเวทนาใจคือผู้รู้อยู่ใน ความรอบของ ความรอบของปัจจุบัน คือท่านจะเข้าใจหรือไม่นั้น หลวงตาก็จะจะพูดให้ฟัง สำหรับผู้ทรงอุเบกขา สมมุติว่า สมมุตินะ สมมุติว่า แต่ก่อนนั่นนะ เราเจ็บปวดมาก เวทนา ส่วนต่ำนะเรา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 มีเวทนามากคือเจ็บปวดมากเวทนามากพูดง่ายๆเวทนากายนะ ความรอบของเราเนี่ย ยังไม่รอบเท่าไหร่ แต่เรารู้อยู่ แต่บัดนี้เรารอบแล้วเนี่ย เรารอบแล้วเนี่ย ให้สังเกตดู สติ ทรงรู้ตรงนั้นทรงว่างตรงนั้น ทรงวางใจตรงนั้นทรงว่างของใจทรงสมาธิทรงว่าง อุเบกขานั่นนะทรงว่างนั่นนะ ทรงว่างว่า ว่างอยู่ปัจจุบันนั้นน่ะ มันรอบอยู่ตรงนั้นน่ะ กับความเจ็บปวดของเวทนารูปนั้นน่ะ มันห่างกันไหม มันจูนกันได้อีกไหม อืม ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง เรามีเชือกข่าวเนี่ยเอาข่าว มามัดเสา มัดเสาเสานั้นกับเสานี้ เสานั้นกับเสานี้ มัดให้ตึงๆถ้ามันไม่ตึงเราเอา เอาไม้มาขันชนะเข้าให้มันตึง ให้มันตึง ไอ้เวทนาเนี่ยมันหนักเต็มที่เลย มันหนักจนมันปล่อยวางเนี่ย คือมันดับเนี่ยมันดับ มันตึงจนมันหย่อน เออมันตึงจนจนมันหย่อน มันตึงมันตึงในในเวลามันดับเนี่ยคือมันสามารถสามารถหย่อนคือสู้สติสมาธิไม่ได้ เมื่อเวทนารูปนั้นน่ะ มันค่อยๆจางคลายไป เมื่อเรานั่งนานๆนั่งนานๆนั่งคนเดียวสังเกตดูว่า ผู้รู้เนี่ย ผู้รู้สังเกตว่าผู้รู้เนี่ย ผู้รู้อยู่ใน อยู่ในลมเนี่ยผู้รู้อยู่ในว่างนั่นน่ะ ที่มันรู้อยู่ตรงนั้นน่ะ กับเวทนากาย เวทนารู้ตรงนั้นน่ะ ห่างกับเวทนากายมากหรือไม่ สมมุติ เมื่อเชือกตึงแล้วเนี่ย มันรู้เข้าเข้าใจแล้วเนี่ย เอามีดมาตัดเชือกตัดกลางกลาง ตัดเชือกตัดกลางกลาง ตัดครึ่งเสาเนี่ยตัดกลางกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาตัด มัดกลางกลางแล้ว มัดตึงๆแล้วตัดตัดกลางกลางเชือกตัดกลางเสา ในระหว่างเสาเนี่ยให้ครึ่งแบ่งครึ่งกันตัดครึ่งเลย เชือกตึงๆอย่างนั้นน่ะแล้วตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ที่เราถูกวางไปแล้วมันมันตึงๆแล้วถูกวางไปแล้วมันรู้อยู่นั่นน่ะ เมื่อมันตัดไปแล้วเนี่ยครับว่าแสดงว่า ถ้าตัดไปแล้วเนี่ยตัดรู้ไปแล้วเนี่ย เวทนาก็จะหดเข้าไป คือสั้นเข้าไปสู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่เหตุคือมันปวดอยู่ที่ขาก็มันสั้นเข้าไปอยู่ที่ขานั่นแหละมันปวดอยู่ที่ขานั่นแหละ จะจะมากจะน้อยก็มันก็แล้วแล้วแต่เหตุมันมันอยู่ที่ขา อยู่ที่ก้นนะ แต่ส่วนหนึ่งส่วนผู้รู้เนี่ย รู้อยู่ที่อยู่ที่ลมอยู่ที่ปัจจุบัน อยู่อยู่อยู่ที่ปัจจุบัน ในระหว่าง เวทนารูป กับเวทนานามเนี่ย มันสามารถจะเข้าไปยึดกันได้อีกไหม หมายถึงว่าถ้ามันตึงแล้วเนี่ย ตัดขาดแล้วเนี่ย ตัดขาดแล้วเนี่ยมันจะห่าง เวทนาเนี่ย รูปก็จะ ไม่สามารถจะจะเข้ามาติดติดติดเวทนานามรูป เวทนานามรูปจะเข้าใจว่าเวทนานั้นน่ะ เป็นทุกข์ ก็จะไม่ไปเพราะมีสติรักษาคือรอบอยู่ตรงนั้นรู้อยู่ตรงนั้น จึงไม่สามารถจะต่อเวทนาได้คือไม่สามารถจะต่อเชือกได้อีกเพราะมันตึงมาแล้ว อันนี้เราสังเกตว่า เวทนารูป กับเวทนานามรูปนั้นห่างกันขนาดไหน เนี่ย ห่างกันขนาดไหน อันนี้ต้องดูตัวเองว่า ความห่างในเวทนาต่อเวทนานั้นน่ะ ห่างยังไง มันห่างเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุของความห่างอย่างนี้เป็นต้น ท่านมีสติรอบแค่ไหน รอบแค่ไหน ผู้รู้ว่างแค่ไหนวางได้แค่ไหน เวทนานั้นน่ะท่านตั้งรูปท่านวางรูปได้แค่ไหน คือท่านต้องเข้าใจว่า แม้ว่าท่านรู้ท่านก็รู้แบบดูที่ใจมาหมายหมายถึงใจ ถ้าท่านรู้อยู่ท่านก็สบายรู้ตอนนั้นรู้สบายคือไม่ คือไม่ ไม่เดือดร้อน คือรู้ก็รู้เฉยๆใจใจรู้เฉยๆ เพราะว่าเวทนานั้นน่ะมันก็รู้อยู่ที่ ที่เหตุของมัน คือไม่สามารถคือเวทนานั้นน่ะก็อยู่ปัจจุบัน อยู่ปัจจุบันที่เป็นปวด รู้ก็อยู่ปัจจุบันที่ที่ที่รู้ อันนี้แสดงว่าเวทนาต่อเวทนาจูนกันไม่ติดละ ไม่ติดแต่รู้อยู่ว่าเป็นเวทนา นับแต่วันมันมันจะห่างไป ห่างไป คำว่าห่างนั้นน่ะเวทนานั้นก็จะค่อยจะดับไปดับไปผู้รู้ก็รู้ห่างห่างจากเวทนาก็จะค่อยรู้จางคลายไปจางคลายไปคือสังเกตอย่างนี้ เนี่ย ด้วยอินทรีย์ของตัวเอง ถ้าไม่บอกก็จะว่าไม่พูดอีก การเปรียบเทียบกันในระหว่าง ตึงๆแล้วตัดเชือกกลางเนี่ยท่านจะต่อได้อีกไหม มันจะมันจะต่อได้ไหมมันต่อไม่ได้ ถ้าท่านเข้าใจจริง เข้าใจว่าเวทนากับเวทนามันมันต่อกันได้ไหม มันต่อได้เพราะอะไร ถ้าตึงแล้วมันมันตัดแล้วมันจะต่อได้เพราะอะไร แสดงว่าถ้าต่อได้อยู่แสดงว่า ท่านไม่มีสติเลย ท่านไม่มีสมาธิเลย ขนาดตึงแล้วตัดเชือกเนี่ยมันไม่มีที่ต่อแล้วเนี่ยท่านยังต่อได้เนี่ยก็ มันก็ พูดไม่ได้ คือสมาธิเนี่ยคือไม่แทบจะไม่มีเลยวันต่อแทบจะไม่เข้าใจแล้วว่าเวทนากับเวทนาห่างกันขนาดไหนมันต่อขนาดตึงแล้วเนี่ยมันต่อได้ยังไง อืม คำว่ากระต่อเชือกเนี่ยมันมาต่อต่อไม่ได้หรอกถ้ามันตึงแล้วตัด ความหมายความหมาย ดูความเวทนาจะห่างกันขนาดนั้นน่ะเอาอันนึงเจ็บที่หัวเข่าอันนึงรู้อยู่ที่หน้าอก อยู่ที่ความรอบ อันนี้ก็รู้แต่ก็เย็นแล้วรู้อย่างนี้รู้อย่างนี้เฉยอยู่ เย็นอยู่ ถ้าเรามีสติสมาธิพอกำลังพออันนี้มันก็ไม่ไม่อะไรไม่หวั่นไหวแล้วมันก็ปวดอยู่ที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 ่เป็นปวด แต่ก่อนมันมันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ก่อนมัน แต่ก่อนมันน่ะมันจะวิ่งออกไปไปสู่เวทนาวันต่อ มันมันจะวิ่งออกออกออกไปสู่เวทนา แต่สังเกตว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มันวิ่งออกไปไหมหาเวทนาไหม อ่า อ่า ถ้ามันไม่วิ่งออกออกเวทนา มันคิดได้เพราะอะไรเพราะความบรรลุของสติสมาธิของท่าน ท่านรู้ไหม ว่าท่านบกพร่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ ข้อบกพร่อง คือจะให้ให้ดูเหตุและปัจจัยที่มันเกิดขึ้นที่ท่านไม่เข้าใจ อันนี้บอกไว้เฉยๆหรอกแต่ว่า อย่าไม่เชื่อเลยหรอบอกเฉยๆรู้ให้ฟังเฉยๆไม่พูดให้เชื่อพูดให้ฟัง อืมเอาตั้งใจดู